อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูเครปเค้กอัญชันมาฝากกันค่ะ วิธีทำแป้งเครป ใส่แป้งเค้กตราริบบิ้นลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนและน้ำตาลทราย คนผสมให้เข้ากัน เติมนมข้นจืด น้ำอัญชัน ไข่ไก่ กลิ่นวานิลาชนิดน้ำ และเนยสดชนิดเค็มละลาย ใช้ตะกร้อมือคนจนเป็นเนื้อเดียวกัน กรองผ่านกระชอน แบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ผสมสีผสมอาหารสีฟ้า ส่วนที่ 2 ผสมสีผสมอาหารสีฟ้า และส่วนที่ 3 ผสมสีผสมอาหารสีฟ้า คนให้เข้ากัน นำเข้าแช่เย็นประมาณ 2 ชั่วโมงเตรียมไว้ นำกระทะเทฟลอนสำหรับทำเครปขึ้นตั้งไฟ พอร้อนทาน้ำมันพืชบางๆ ตักแป้งเครปที่เตรียมไว้แต่ละสีลงกรอกในกระทะ ใช้ไฟปานกลาง รอจนกระทั่งแป้งสุก นำขึ้นพักไว้ ทำเช่นเดิมจนแป้งหมด วางเครปลงบนแผ่นรองเค้ก ทาด้วยวิปปิ้งครีมตีขึ้นฟู ผสมสีฟ้าให้ทั่ว วางแป้งเครปแผ่นที่ 2 จากนั้นทาด้วยวิปปิ้งครีมตีขึ้นฟู วางทับด้วยแป้งเครปแผ่นที่ 3 ทำเช่นนี้จนครบ 21 แผ่น จากนั้นปาดด้วยวิปปิ้งครีมให้ทั่วทั้งชิ้น นำเข้าแช่เย็นจนกระทั่งทรงตัวดี วางเครปเค้กอัญชันที่หั่นไว้ลงบนภาชนะเสิร์ฟ ตกแต่งด้วยดอกอัญชันให้สวยงาม รับประทานคู่กับซอสอัญชัน พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูเครปเค้กอัญชัน แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วละค่ะ